สมาร์ทโฟนถ่ายหนังที่ดีที่สุดเลยตัวหนึ่ง
ถ่าย ProRes สิบ bit เก็บแสงสีได้โคตรสวย
Apple Log ก็มาถ่ายซีดๆแล้วเอามาย้อมสีได้
ดูเหมือนจะดีแล้วไปย้อมสีได้สวยจริงเปล่าอะ
กันสั่นมันดีจริงๆ เลือกได้สามระดับด้วย
อวยกันเข้าไป แค่มือถือจะทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
งั้นไปลองดูกันเลย
คลิปนี้เราจะมาคุยถึงการถ่ายวิดีโอบน iPhone 15 Pro Max หลังจากที่ไอได้ไปถ่ายหนังสั้นมาหนึ่งเรื่องนะครับ กับโจทย์ที่ท้าทายในแบบต่างๆ และสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดเนี่ยก็คือการถ่ายในรูปแบบ ProRes สี่สองสอง สิบ บิต ที่สามารถเก็บรายละเอียดแสงสีได้มากกว่า ให้ภาพเนี่ยมีมิติความลึกความน่าสนใจ และอีกอย่างหนึ่งครับก็คือ Apple Log เป็นครั้งแรกของ iPhone เลยนะฮะที่สามารถถ่ายไฟล์ Log ที่มีสีซีดๆให้เราเนี่ยสามารถนำมาย้อมแสงสีได้ยืดหยุ่นมากกว่า รวมถึงการถ่ายในสถานการณ์จริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันทีละเรื่องเลยนะครับ พูดถึงอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกับ iPhone 15 Pro Max นะในการถ่ายหนังสั้นเนี่ยหลักๆก็จะมีตัว Camera Rig นะครับเอาไว้ถือถ่ายวิดีโอก็มีไมโครโฟน มีไฟ แล้วก็มีขาตั้งกล้องที่ใช้บ่อยเป็นอันดับสองเลย เดี๋ยวเรามาดูที่ Camera Rig กันก่อนที่ไอใช้เนี่ยจะเป็นของ Ulanzi นะครับเป็น Universal Smartphone Video Rig ที่เราสามารถใส่ iPhone 15 Pro Max เข้าไปได้เลย แล้วก็เขาเนี่ยจะมีตัวยึดอีกตัวหนึ่งนะครับให้เราสามารถนำ เอส เอส ดี External เนี่ยเสียบเข้าไปได้ แล้วก็สามารถติดอุปกรณ์เสริมต่างๆได้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเป็นไมค์ shotgun หรือว่าแบตเตอรี่กิบเพื่อเลี้ยงไฟเข้าไปที่ iPhone ให้เราสามารถถ่ายหนังสั้นได้ทั้งวัน แต่การใช้งานจริงๆเนี่ย iPhone ก็จะมีพอร์ต Type C แค่หนึ่งช่องนะครับซึ่งจะต้องเสียบ เอส เอส ดี External เข้าไป เราจะเสียบชาร์จแบตไปด้วยไม่ได้ ก็จะสามารถชาร์จมือถือได้เฉพาะตอนที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอครับเช่นตอนพักกองหรือระหว่างเปลี่ยนซีนนะครับแล้วก็ถอดสลับสายได้อย่างรวดเร็ว พูดถึงไมค์ที่ใช้ในการถ่ายหนังสั้นจริงๆในครั้งนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นไมค์บูมนะครับเป็นไมค์ shotgun แล้วก็ต่อเข้าไปที่ตัวบันทึกเสียงเป็นของ Zoom เอช โฟร์ เอ็น แล้วก็ค่อยเอาเสียงเนี่ยมา sync กันทีหลัง การใช้ไมค์ shotgun ในการถ่ายหนังสั้นเราจะสามารถเก็บได้ทั้งเสียง voice แล้วก็เสียง ambient นะครับมีมิติมากกว่า ถ้าเราใช้เป็นไมค์ wireless เนี่ยเราก็จะสามารถเก็บแค่เสียงพูดได้อย่างเดียวครับสำหรับไมค์ที่สามารถต่อกับ iPhone 15 Pro Max ได้เนี่ยที่จริงก็สามารถใช้ได้ทุกรุ่นเลยนะครับที่มีหัวแบบพอร์ต Type C นะอุปกรณ์ที่ใช้บ่อยลำดับถัดมาเนี่ยก็จะเป็นขาตั้งกล้องนะไอใช้ของ Yunteng วี ซี ที หกสิบ นะครับตัวนั้นไม่แพงเลย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ใช้งานตอบโจทย์มากครับ เป็นขาตั้งที่เป็นแบบหัวแผ่นน้ำมันไอเอาเพจเนี่ยติดไว้ที่ใต้เคส rig ตัวนี้นะครับ พอเวลาจะถ่ายช็อตนิ่งเนี่ยก็ตั้งบนขาตั้งกล้อง pan tilt ได้ เวลาจะ handheld เนี่ยก็ปลดออกมาถือถ่ายได้เลย นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นไฟนะที่ไอใช้จะเป็นของ Nanlite หกสิบ บี ต่อด้วยแบต V-mount นะครับ เอาไปใช้นอกสถานที่ไม่ต้องต่อปลั๊ก แล้วเราก็ใส่ตัว softbox ขนาดเล็กครับ ประมาณ สี่สิบเซนติเมตรยกย้ายสะดวกนะครับในการออกกองถ่ายข้างนอกเนี่ยที่มีทีมงานไม่เยอะ สามารถที่จะเติมไฟเข้าไปได้ในทุกๆซีนนะครับที่เราต้องการที่จะเพิ่มแสง แล้วก็ไม้กันสั่นครับสำหรับซีนที่เราต้องการเลี้ยงเฟรมนะฮะไม่ให้กล้องเนี่ยเอียงที่ไอใช้จะเป็นของ Zhiyun Smooth ห้า ตัวนี้ก็สามารถใช้กับ iPhone 15 Pro Max ได้ ใช้งานได้หลายโหมดมากๆ ในการถ่ายหนังสั้นที่เราต้องการปั้นช็อตแปลกๆ เราจะสามารถเลือกโหมดในการควบคุมเลี้ยงกล้องได้ตามที่ต้องการเลยครับ สำหรับแอปที่สามารถถ่ายวิดีโอได้เนี่ยหลักๆจะมีอยู่ สอง ตัวเลือกนะสำหรับไอก็คือ หนึ่ง แอปของ iPhone เองเลยนะครับเป็นแอปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอที่เราใช้ใช้กันอยู่แล้ว แล้วก็อีกแอปหนึ่งเนี่ยก็คือแอป Blackmagic ที่เพิ่งเปิดตัวออกมาพร้อมๆกับ iPhone เลยนะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยจะสามารถตั้งค่าต่างๆได้ค่อนข้างยืดหยุ่นแล้วก็หลากหลายมากกว่า ในความแตกต่างกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับแอปถ่ายของ iPhone เนี่ยเราจะไม่สามารถตั้งค่าหลายๆ อย่างได้นะก็จะใช้งานในรูปแบบพื้นฐานได้ถามว่าดีไหม มันก็ดีนะครับ เราสามารถถ่ายวิดีโอแล้วได้คุณภาพที่ดีอยู่แล้วนะ สามารถถ่าย ProRes สิบ บิตได้ แล้วก็ตั้งค่าเลือก Resolution แล้วก็ Frame Rate ได้ ในโหมดของการสั่นเนี่ยก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะเปิดหรือจะปิด นอกนั้นเนี่ยก็แทบจะตั้งอะไรไม่ได้เลยนะ แต่สำหรับแอป Blackmagic เนี่ยจะสามารถตั้งค่าได้แบบค่อนข้างยืดหยุ่นแล้วก็หลากหลายมากเลย แล้วก็เป็นแอปที่ไอใช้ถ่ายหนังสั้นทั้งเรื่องด้วย ในแอป Blackmagic เนี่ยเราสามารถปรับค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ได้ เช่น Speed Shutter White Balance เนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้ auto หรือ custom นะครับ แล้วก็ค่า tint ส่วนค่า F หรือรูรับแสงเนี่ยจะไม่สามารถตั้งได้นะครับ นอกนั้นเนี่ยก็สามารถเปิดพวก indicator หรือตัวช่วยต่างๆ ได้นะ เช่นพวกเส้น grid line ต่างๆ แล้วก็ peaking นะครับเพื่อให้เราดูว่ากล้องเนี่ยโฟกัสที่ตรงไหน แล้วก็ zebra เพื่อดูแสง over แล้วก็หลักๆที่ว้าวกว่าเนี่ยก็คือเรื่องของ ProRes นะครับที่เราสามารถตั้งค่าได้ยืดหยุ่นมากกว่า ส่วน Apple Log เนี่ยเราสามารถถ่ายได้ทั้งแอปของ iPhone หรือแอป Blackmagic ก็ได้นะครับ เราไปตั้งค่าได้เลยว่าจะถ่ายแบบ ProRes หรือถ่ายธรรมดาเป็น H สองหกสี่ แล้วก็เลือกได้ว่าจะถ่ายแบบ Apple Log หรือถ่ายแบบสีปกติเป็น Rec เจ็ดศูนย์เก้า ซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยสามารถเลือกตั้งค่าได้ทั้งบนแอป iPhone แล้วก็แอป Blackmagic เนี่ยตั้งค่าได้ทั้งคู่เลยครับ แต่สิ่งที่ต่างกันเนี่ยก็คือถ้าเราถ่ายด้วยแอป Blackmagic เราจะสามารถใช้ฟังก์ชัน Assistant ได้ เป็นการจำลองว่าถ้าเราถ่ายออกไปแล้วก็ใส่ LUT ตัวเนี้ยจะให้ภาพออกมายังไงทำให้ตอนที่เราถ่ายเนี่ยสามารถเห็นภาพจริง ๆ ได้ เราจะสามารถเห็นค่าแสงแล้วก็ค่าสีแล้วก็สามารถกะได้ว่าจะต้องถ่ายประมาณไหน แต่ถ้าเราไม่มีไฟล์ LUT นั้นที่จะสามารถใส่เข้าไปก่อนได้เนี่ยก็ลองใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือให้เราปรับตั้งค่าเปลี่ยนเป็น Rec เจ็ดศูนย์เก้า ก่อน เพื่อดูว่าสีสันในฉากนั้นเนี่ยโอเคหรือยังเราปรับความสว่างปรับเรื่อง white balance ต่างๆ ให้เสร็จก่อน พอเราจะถ่ายเนี่ยก็ปรับตั้งค่าไปเป็น Apple Log ครับแล้วก็ถ่ายได้เลย เมื่อเราถ่ายไปแล้วใส่ LUT ในตอนตัดต่อเนี่ยมันก็จะกลับมาใกล้เคียงกับ Rec เจ็ดศูนย์เก้า ที่เราได้ดูไปเมื่อกี้ครับ ถามว่าทั้ง สอง แอปเนี่ยเนี่ยถ่ายวิดีโอได้คุณภาพเท่ากันไหม จากที่ได้ทดสอบทดลองมาแล้วนะครับ ถ่าย ProRes สิบ บิตเหมือนกัน ได้ภาพที่มีคุณภาพเหมือนกันนะครับ ถ้าเราตั้งค่าเหมือนกัน แต่ความแตกต่างอาจจะเกิดขึ้นเมื่อถ้าแอป Blackmagic เนี่ยเราตั้งค่า white balance แบบ custom ไว้นะครับ แล้วก็ล็อก speed shutter ไว้ แน่นอนครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาไม่เหมือนกับแอปของ iPhone เพราะว่าแอป iPhone จะตั้ง custom ไม่ได้นะครับ เขาจะ auto white balance แล้วก็ speed shutter ไว้ตลอด เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่จะได้จากแอป Blackmagic เนี่ยจะสามารถเป็นไปได้หลายแบบมากกว่าขึ้นอยู่กับการตั้งค่าของเราครับ ในการตั้งค่ากล้องถ่ายหนังสั้นในครั้งนี้นะครับ เราถ่ายด้วย ProRes สี่สองสอง หรือว่า สิบ บิต เพื่อให้ภาพเนี่ยสามารถเก็บรายละเอียดของแสงและสีได้ยืดหยุ่นมากกว่าถ่ายแบบ H สองหกสี่ ในแบบเดิมๆนะครับ ซึ่งไฟล์แน่นอนก็จะมีขนาดที่ใหญ่มหาศาลเลย ถ่าย สิบห้า วินาทีเนี่ยจะกินพื้นที่ไปหนึ่งกิกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมือถือของเรา ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เนี่ยถ่าย สอง ชั่วโมงก็เต็มแล้วครับ จึงเป็นเหตุผลที่เขาออกแบบให้สามารถบันทึกบน เอส เอส ดี external ได้ครับ ในส่วนถัดไปครับก็คือ Color Space แน่นอนว่าเราต้องถ่ายด้วย Apple Log ต้องลองของใหม่แน่นอนนะครับ frame rate ในการถ่ายหนังเนี่ยไอได้ตั้งค่าไป ยี่สิบสี่ เฟรมครับ ในเรื่องของ Speed Shutter White Balance แล้วก็ค่า tint เนี่ย เอาจริงๆในการถ่ายควรที่จะ custom แล้วก็ล็อกไว้นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ฉลาดเองครับ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ฮะ เราอยากที่จะล็อกไว้นั่นแหละ แต่ว่าการถ่ายไฟล์ Log ของ Apple เนี่ยสีมันซีด เราจะดูว่าแสงมันสว่างหรือมืดเกินไปเนี่ยก็ดูยากนะครับ จะดูว่าสีตรงไหมก็ดูไม่ได้ ให้ดู scope เนี่ยเราก็ไม่เซียนอีกนะ จริงๆเนี่ยในตั้งค่าเราไปดูแล้วครับ มันจะมีเมนูที่เขียนว่า LUT ให้เราสามารถใช้ LUT Assistant ได้ ในการเอาไฟล์ LUT ที่เป็น .cube เนี่ยใส่เข้าไป เราก็ได้โหลด LUT ใส่เข้าไปแล้ว แต่มันไม่โชว์ครับ จริงๆอ่ะเราลืมติ๊กถูกนะครับ หลังจากที่โหลดไปแล้วก็คิดว่าแอปมันแบบเพิ่งทำออกมาใหม่มันรวนหรือเปล่าวะ สุดท้ายเราว่ามันเสี่ยงเกินไปเราก็เลยตั้งค่าเป็น auto ทั้งหมดเลยทั้ง Speed Shutter White Balance แล้วก็ค่า tint แต่วิดีโอออกมาก็ไม่น่าเกลียดนะ ผลลัพธ์ออกมาก็ดีนะครับ สีเนี่ยก็ไม่ได้แกว่งน่าเกลียดนะครับ เราดูไปก็ลื่นตาไม่ได้รู้สึกสะดุดกับค่า white balance ที่มันเพี้ยนไปเพี้ยนมาหรือว่า speed shutter ที่มันผิดปกติ ในการตั้งค่าในการถ่ายวิดีโอก็จะมีเท่านี้ครับ เราไม่อยากจะเชื่อว่าเนี่ยคือคุณภาพที่ได้จากมือถือเครื่องหนึ่งเราชอบมากเลยอะยิ่งเป็นฉากกลางคืนอะอันนี้ยิ่งเพิ่มความว้าวเข้าไปใหญ่เลยครับ การถ่ายในรูปแบบ ProRes สิบ บิตกับ H สองหกสี่ แปด บิตในแบบก่อนๆเนี่ยต่างกันยังไง ทั้งสองแบบนี้เนี่ยก็คือรูปแบบการบันทึกวิดีโอเข้าไปนะครับ หรือว่า codec นามสกุลไฟล์ แน่นอนครับว่าการถ่าย ProRes สิบ บิตเนี่ยจะให้ภาพที่สวยกว่า H สองหกสี่ แปด บิตอย่างแน่นอน ตัวเลขแค่ สอง บิตเนี่ยเรามองว่าน้อยนะ แต่จริงๆการคำนวณมันให้ผลลัพธ์ที่ต่างกันมหาศาลเลยครับ การถ่ายในแบบก่อนๆ H สองหกสี่ แปด บิตเนี่ยจะมีความสามารถในการเก็บสีได้มากที่สุดไม่เกิน สิบหก ล้านสีในขณะที่ ProRes สิบ บิตจะสามารถเก็บสีที่เป็นไปได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน ล้านสี มันต่างกันมากๆเลยนะครับ ซึ่งไอก็ได้ทดสอบมาแล้ว ในการถ่ายในสถานที่เวลามุมแล้วก็แสงแดดเดียวกัน เราเอาภาพมาวางเทียบกัน มันต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย การถ่ายออกมา สิบ บิต เราจะเห็นรายละเอียดสีของ skin tone หรือผิวเนี่ยจะแยกออกจากท้องฟ้าแล้วก็ background เนี่ยอย่างเห็นได้ชัดเลย ในระหว่างที่ แปด บิต การแสดงสีออกมาเนี่ยมันก็จะน้อยกว่า อันนี้ก็จะส่งผลในเรื่องของการนำไป grading สีด้วยครับในการดึงแสงดึงสี การที่ถ่าย ProRes สิบ บิตมาเนี่ยก็จะสามารถปรับแต่งได้ยืดหยุ่นมากกว่าอีกด้วยครับคำถามที่หลายๆ คนสงสัยนะครับว่าถ่าย ProRes สิบ บิต แล้วก็ถ่าย โฟร์ เค ด้วย สามสิบ เฟรมเนี่ยเครื่องร้อนไหมวิดีโอถ่ายๆไปแล้วถูกตัดไหม จากที่ไอได้ถ่ายมาทั้งวันนะครับด้วยสภาพอากาศที่มีแบบแดดร้อนบ้าง มีเมฆบ้าง ก็สามารถถ่ายได้ทั้งวันนะครับไม่มีอาการเครื่องค้างเครื่องกระตุก หรือว่าแบบวิดีโอถูกตัดไปนะฮะก็ไม่มีปัญหาเลยครับ สามารถใช้ถ่ายได้ยาวๆทั้งวันเลย มันแตกต่างที่วิดีโอจากมือถือจะให้คุณภาพในระดับนี้มันว้าวมากเลยนะ การถ่าย Apple Log ที่เป็นสีซีดๆเทียบกับถ่าย Rec เจ็ดศูนย์เก้า ที่เป็นสีสันสดใสปกติเนี่ยต่างกันยังไง แน่นอนครับว่าการเลือกถ่าย Apple Log ที่เป็นสีซีดๆเนี่ยเราจะสามารถนำมาย้อมแสงแล้วก็สีได้ยืดหยุ่นมากกว่า Rec เจ็ดศูนย์เก้า ที่ถูกย้อมสีมาเรียบร้อยแล้ว เปรียบเทียบได้กับน้ำในแก้วครับ ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำที่ถูกย้อมสีมาแล้ว การที่เราจะเปลี่ยนให้เป็นสีอื่นหรือรสชาติอื่นเนี่ยจะทำได้น้อยกว่า ถ้าเรามีน้ำเปล่าที่ยังไม่ได้แต้มสีเข้าไป เราจะสามารถใส่สีหรือใส่รสชาติเข้าไปตามที่เราต้องการได้มากกว่า แต่สำหรับใครที่ต้องการถ่ายวิดีโอโดยที่ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น ต้องการถ่ายออกมาแล้วได้สีที่สวยเลย ก็สามารถเลือกถ่าย Rec เจ็ดศูนย์เก้า ได้นะครับ อันเนี้ยไม่แย่เลยซึ่งไอก็ได้ถ่ายมาแล้ว มาดูเปรียบเทียบได้เลยนะครับ Rec เจ็ดศูนย์เก้า จริงๆเนี่ยสีมันก็สวยมากๆแล้วนะครับ สีที่เขาให้มาโดยเฉพาะการถ่ายแบบ ProRes skin tone กับสี ambient ต่างๆ แยกกันแบบชัดเจนเลย การถ่าย Rec เจ็ดศูนย์เก้า มาจะเอาไปย้อมสีให้เป็น mood tone ต่างๆ ให้เป็นเหมือนหนัง cinematic ต่างๆ จริงๆก็ทำได้นะครับ แต่ว่า Apple Log เนี่ยจะสามารถทำได้ยืดหยุ่นมากกว่าครับการย้อมสีหลักๆจะมีอยู่ สอง ขั้นตอนครับ ก็คือ หนึ่ง การปรับให้ภาพเนี่ยได้แสงที่มาตรฐาน แล้วก็ได้สี white balance ที่ถูกต้อง ก็คือสีขาวในภาพเนี่ยต้องเป็นสีขาวครับ และหลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนที่สองครับ คือการย้อมสีให้เป็น mood tone ต่างๆ ที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นโทนหนัง แล้วก็สไตล์ cinematic ต่างๆ ตามอารมณ์ที่เราอยากได้เลยครับ วิธีการแก้ Apple Log ที่เป็นสีซีดๆให้กลับมามีสีสันสดใสเป็นแบบ Rec เจ็ดศูนย์เก้า ในขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยเราได้ใช้ตัว Color Checker นะครับที่เป็นแผ่นสีเนี่ยถ่ายวิดีโอไว้ครับ แล้วก็เอาไปเข้าในโปรแกรม DaVinci เขาจะมีฟังก์ชันในการดึงสีกลับมาให้เป็นแสงสีที่เป็นปกติมาตรฐานครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ Export ออกมาเป็นไฟล์ LUT ที่เป็น .cube นะครับ เพื่อให้สามารถใช้ได้กับทุกๆคลิปเลย สามารถโหลดเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ในการแก้ไฟล์ Apple Log ให้เป็นสีสันปกติ Rec เจ็ดศูนย์เก้า นะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ใต้โพสต์นี้ครับ เมื่อเราได้ภาพที่มีสีสันสดใสปกติแล้วเนี่ย หลังจากนั้นก็สามารถนำไปย้อมสีต่อได้นะครับ ให้เป็น mood tone ต่างๆ ตามที่เราต้องการได้เลย ซึ่งไฟล์เนี่ยก็จะมีคุณภาพมากพอให้เราย้อมสีเป็น mood tone ต่างๆ ได้ยืดหยุ่นมากๆครับ ถ่ายวิดีโอให้บันทึกเข้าไปใน external เอส เอส ดี ทำยังไง จะแบ่งออกเป็น สอง กรณีนะ ถ้าเราใช้แอปของ iPhone แล้วเราตั้งค่า ProRes สิบ bit โฟร์ เค หกสิบ เฟรม แล้วเราต่อ เอส เอส ดี เนี่ยเขาจะบันทึกเข้าไปให้อัตโนมัติเลยโดยไม่ต้องตั้งค่า แต่ถ้าเราตั้งค่าต่ำกว่านั้นนะครับ ก็คือ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม เขาจะบันทึกเข้าใน iPhone ให้โดยที่เราเลือกอะไรไม่ได้เลย อันนี้จะเป็นของแอป iPhone นะ แต่ถ้าเราเลือกใช้แอป Blackmagic นะครับ เราจะสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้ไฟล์เนี่ยบันทึกเข้าไปใน iPhone หรือเข้าไปใน external เอส เอส ดี นะครับ โดยเข้าไปที่เมนูตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกที่ Media แล้วก็กดที่ Save to File จากนั้นเนี่ยเขาจะให้เลือกว่าเราจะเซฟใน iPhone หรือว่าเซฟเข้าไฟล์ที่อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็จิ้มไปเลยที่ เอส เอส ดี external ถ้าเราจะใช้ เอส เอส ดี external ในการบันทึกจาก iPhone เนี่ย เราจะต้องเลือกใช้สายที่เป็นแบบ สามจุดศูนย์ ด้วยนะครับ ถ้าเราใช้สาย Type C จาก iPhone ที่แถมมาเนี่ย จะไม่สามารถบันทึกเข้าไปได้อย่างดีนะครับ ถ่ายไปแล้วเนี่ยไฟล์วิดีโอก็จะกระตุกแล้วก็สามารถเสียหายได้เลย อันนี้ไอลองมาแล้ว เราจะต้องใช้สายแบบ สามจุดศูนย์ เท่านั้นครับ จึงจะสามารถถ่ายโอนข้อมูลได้ทันกับขนาดไฟล์ที่มันใหญ่มากๆครับ เป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะครับ ในเรื่องของการ shift focus ที่ค่อนข้างไว ปกติการถ่ายซูมเนี่ย แล้วเราจะ shift focus มันจะมีความหน่วง แต่ใน iPhone 15 Pro Max ตัวนี้นะเขาทำได้ดีมากๆเลยในการเปลี่ยนโฟกัสไวมาก แล้วก็smooth ด้วย อันนี้เป็นความดีความงามที่สามารถเอาไปปั้นช็อตหรือไป make scene ต่างๆ ได้นะครับ ในการทำหนังสั้น การเก็บรายละเอียดของภาพในโจทย์ยากๆนะครับ เช่นในที่แบบแสงสว่างจ้า ในที่แสงน้อยย้อนแสงหรือสีสันฉูดฉาดเนี่ย ไอก็ได้ทดสอบถ่ายมาหลายๆแบบนะครับ มาดูในที่แสงสว่างกันนะครับ ตอนที่ไอทดสอบเนี่ยก็ได้ถ่ายหมุนรอบตัวแบบนะครับ orbit สามร้อยหกสิบ องศาเลย ซึ่งแน่นอนว่าก็จะผ่านมุมที่แสงเข้า แล้วก็มุมที่ย้อนแสง ปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ออกมาค่อนข้างประทับใจมากเลยนะครับการเชื่อมต่อของภาพระหว่างถ่ายตามแสงกับถ่ายย้อนแสงค่อนข้าง smooth แล้วก็การปรับแสง auto ของ iPhone เนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะ ตอนที่ถ่ายย้อนแสงก้อนเมฆท้องฟ้ารายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ยังมาครบนะครับ แล้วตัวแบบเนี่ยก็ไม่ได้ดูมืดจมเกินไปด้วย ในขณะที่ถ่ายตามแสงหน้าของตัวแบบไม่ได้เกิดการไฮไลท์หรือแสงที่เปลี่ยนไปวูบวาบแล้วก็ white balance ก็เช่นกัน สีไม่ได้ดูแกว่งไม่ได้ดูเพี้ยนนะครับ ค่อนข้าง smooth แล้วก็เนียนตามากเลย ทำออกมาได้ดีแล้วก็เป็นวิดีโอที่แบบสวยมากๆตัวหนึ่งเลย อันนี้คือแบบประทับใจแล้วก็แบบชอบจริงๆนะ ในการถ่ายในที่แสงน้อยนะครับ ก็โอเคเลยนะ อย่างในฉากนี้นะที่เป็นฉากสุดท้ายของหนังสั้น ตรงนี้ก็จะเป็นตอนกลางคืนนะครับ คุณภาพไฟล์ที่ได้ออกมาเนี่ยโห ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ค่อนข้างคมเลยนะ ท้องฟ้าที่ค่อนข้างมืดก็ซูมเข้าไปก็ไม่ได้เห็น noise ที่ชัดเจนนะครับ โอเคเลยในขณะที่ในส่วนสว่างยังสามารถเก็บรายละเอียดต่างๆมาได้ครบนะครับ แล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยซูมเข้าไปในผิวของตัวแบบ skin tone เนี่ยก็มาปกตินะ สีผิวสีปากเนี่ยแยกกันชัดเจน สีดำเป็นสีดำสีขาวเป็นสีขาวนะครับ พอภาพที่ได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ การที่เราจะเอาไปเกรดสีให้เป็น mood tone ต่างๆเนี่ยมันจะทำได้ดั่งใจแบบยืดหยุ่นมากๆเลยครับ ในซีนที่มีสีสันฉูดฉาดนะครับ ก็ยังได้ภาพสวยอยู่ ถ้าบอกด้วยความรู้สึกอะคือเราสัมผัสได้เลยว่าภาพมันมีความสวย สวยเพราะอะไร ก็คือสวยเพราะว่าสีสันของส่วนต่างๆ โดยธรรมชาติเนี่ยมันถูกแยกออกจากกัน เช่น สีผิว skin tone ก็เป็นสีผิวที่เป็นสีส้ม อมชมพู สีปากก็คือสีแดง สีของผนัง สีของพื้นท้องฟ้า มันแยกออกจากกันด้วยกับการถ่าย สิบ บิต สีที่เป็นไปได้เนี่ยมันจะมีมากถึง หนึ่งพัน ล้านสี แล้วเทียบกับ แปด บิตที่เป็นแบบเก่าเนี่ย ซึ่งเราอาจจะไม่ได้สังเกตดูนะครับว่ามันต่างกันจริงๆ พอมันเป็น ProRes สิบ บิตแล้วเนี่ย คุณภาพของวิดีโอออกมาในเรื่องแสงและสีเนี่ยมันต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลย ตรงนี้เนี่ยสามารถมองได้จากทั้งความรู้สึกแล้วก็จากทฤษฎีหรือการพิสูจน์ที่เอามาเทียบกันได้เลยนะครับ เอาจริงๆ ถ้าดูผ่านๆแล้วให้ทายเนี่ยว่าถ่ายด้วยกล้องหรือถ่ายด้วยมือถือสำหรับคนที่ไม่เคยดูไฟล์ของ iPhone มาก่อนเนี่ยอาจจะตอบว่าถ่ายด้วยกล้องโปรก็ได้นะ เออเพราะว่าแบบคุณภาพไฟล์วิดีโอแล้วก็แสงสีที่ได้เนี่ยมันสวยจริงๆ เอาจริงๆ ถ้าเราสามารถตั้งค่ากล้องได้เป็น แล้วก็จัดแสงได้ดี ก็เอาไปทำหนังสั้นดีๆได้ตัวหนึ่งเลยนะครับ ฟังก์ชันซูมของ iPhone 15 นะ ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นธรรมดากับรุ่นพัทเนี่ยจะสามารถซูมได้มากสุดคือ สอง เท่า แต่ถ้าเป็นรุ่น Pro จะซูมได้ถึง สาม เท่า แล้วก็ Pro Max จะซูมได้ถึง ห้า เท่า ข้อดีของการซูมได้ไกลๆเนี่ย มันไม่ได้ใช้เพื่อการถ่ายคอนเสิร์ตอย่างเดียวนะครับ ในมุมมองของไอเนี่ยที่เอาไปถ่ายหนังสั้นหรือถ่ายวิดีโอเล่าเรื่อง เราสามารถที่จะแตกช็อตได้สะดวกมากกว่า คือการที่เราถ่ายออกมาให้ได้หลายๆระยะเนี่ยก็คือมีมุมกว้างมีมุมแคบ จะทำให้เรื่องที่เราต้องการเล่าเนี่ยสามารถถ่ายทอดออกมาได้เห็นภาพแล้วก็สัมผัสได้มากกว่า ถ้าเราไม่ได้มีเลนส์ซูมหลายๆระยะอย่างเงี้ยเราก็ต้องถือกล้องเนี่ยแล้วก็แบบเดินเข้าออกเข้าออกไปนะครับ ถ้าเราเลือกเลนส์ หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ยแล้วไปจ่อถ่ายใกล้ๆ ภาพที่ได้เนี่ยมันก็จะโค้งบิดเบี้ยวด้วย หรือในกรณีที่เราไปถ่ายวิดีโอเล่นแบบ cinematic แล้วก็อาจจะแตกช็อตซูมเข้าไปเรื่อยๆ เป็นแบบ หนึ่ง เอ็กซ์ บ้าง สาม เอ็กซ์ บ้าง หรือซูมจากระยะไกลเป็น ห้า เอ็กซ์ มันก็จะดึงฉากหลังเข้ามาได้ depth of field อะไรอย่างเงี้ย มันก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการถ่ายวิดีโอในลักษณะทั่วๆไป ที่เป็นระยะเลนส์ระยะกล้องที่แบบใช้กันบ่อยๆอยู่แล้ว อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับฟังก์ชันพื้นฐานที่มีมาให้ใน iPhone 15 ครับ สำหรับฟังก์ชันกันสั่นใน iPhone 15 นะครับ ถ้าเราใช้แอปถ่ายวิดีโอของ iPhone เดิมๆเนี่ย จะเลือกได้แค่ว่าปิดหรือเปิดโหมดกันสั่นนะครับ แต่ถ้าเราใช้แอป Blackmagic เนี่ย จะสามารถเลือกกันสั่นได้ สี่ ระดับครับ ตั้งแต่การปิดกันสั่นเลยให้ได้ภาพออกมาเนี่ยที่สั่นเจ๊กในกรณีที่เราอยากได้อารมณ์ที่มันแบบสั่นสมจริงการถ่ายซีนแอคชั่นต่างๆ หรือจะเปิดกันสั่นในระดับที่หนึ่งนะครับ ก็คือระดับ standard การสั่นก็จะทำงานระดับหนึ่งเบาๆ แล้วก็ระดับที่สอง Cinematic การสั่นก็จะทำได้ดีมากขึ้น และการสั่นระดับสูงสุดเนี่ยก็คือ Extreme นะครับ ก็คือแบบนิ่งเลย ไอได้ทดสอบนะครับ ถ่ายในซีนเดียวกัน แล้วก็จังหวะการวิ่งเหมือนกัน ทั้งสี่ระดับเนี่ย ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ต่างกัน ไล่ตามระดับเลย อันนี้ก็ว้าวมากในแอป Blackmagic นะครับ ซึ่งมันก็ดีมากๆนะครับ ในการถ่ายหนังสั้นแล้วเราอยากจะเลือกว่าซีนนั้นเนี่ยอยากจะให้มันสั่นระดับไหน หรือสั่นสุดๆไปเลย อย่างในหนังตัวนี้นะไอก็ได้เลือกในระดับ Cinematic นะ การสั่นระดับสอง มันก็จะให้อารมณ์ที่แบบสั่นกำลังดีนะครับ ไม่ได้นิ่งเกินไปแล้วก็ไม่ได้สั่นเกินไป อันนี้ก็สามารถเลือกได้ดั่งใจละเอียดมากกว่าครับ พูดถึงความรู้สึกโดยรวมจากที่ได้รู้จัก iPhone 15 Pro Max มาครับ ในเรื่องของการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ จากก่อนหน้านี้ที่ไอใช้ iPhone สิบสอง เนี่ย ไอแทบไม่ได้หยิบออกมาถ่ายวิดีโอเลยนะ ตั้งแต่มี Samsung เอส ยี่สิบสอง Ultra อันนั้นเนี่ยถ่ายได้ดีกว่า แต่พอได้มาจับ iPhone 15 Pro Max แล้วเนี่ย ไอว่าหลังจากนี้เนี่ยในการถ่ายวิดีโอแบบทั่วๆไปเนี่ย การถ่าย story หรือถ่าย Insert วิดีโอแบบง่ายๆ เราก็อาจจะใช้ iPhone เนี่ยหยิบออกมาถ่ายได้เลย ด้วยกับเรื่องของการจัดการแสงสี แล้วก็ถ่าย ProRes สิบ บิตได้ดีกว่า เอาไปใช้ร่วมกันกับวิดีโอที่ถ่ายจาก Sony เอ เจ็ด ที กล้องโปรเนี่ยน่าจะใช้ร่วมกันได้นะ น่าจะเนียนกันได้อยู่ ถามว่าจะถ่าย ProRes ตลอดไหม คงไม่นะ เพราะว่าปริมาณไฟล์เนี่ยมันใหญ่เกินไป แค่ สิบห้า วิเนี่ยก็หนึ่งกิกแล้ว ถ้าเราถ่ายอย่างนั้นจริงๆเนี่ยคงใช้ได้ไม่กี่เดือน iPhone ก็เต็มแล้วนะครับ แล้วเราคงไม่ได้พก เอส เอส ดี ไปไหนด้วยตลอดในการเก็บวิดีโอใช่ไหม เพราะฉะนั้นการถ่ายปกติก็ถ่าย โฟร์ เค สามสิบ เฟรม หรือ หนึ่งพันแปดสิบ ก็พอแล้ว ไม่ต้องถ่าย ProRes ก็ได้ แต่ถ้าเราต้องการถ่ายวิดีโอที่มันแบบสำคัญสำคัญต้องการคุณภาพ แล้วเราขี้เกียจพกกล้องโปรเนี่ย iPhone 15 Pro Max มันสามารถทดแทนได้เลยนะ เอาจริงๆ ถ้ายิ่งถ่ายไฟล์ Apple Log ด้วยแล้วเนี่ยโห มันเอาไปเกรดสีได้อยู่แล้วอะสำหรับ ไม่ได้ขาย iPhone นะ ไม่รู้จะปิดคลิปสำหรับใครที่สนใจมาสั่งซื้อ iPhone ก็ไม่ใช่ <laughs> เราไม่ได้ขาย iPhone นะครับ คลิปนี้เป็นความประทับใจแล้วก็ความอยากจะรู้ของตัวเองล้วนๆเลย ที่เอา iPhone ไปถ่ายหนังสั้น แล้วก็เอามาทดลองเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน แต่ถ้าอยากอุดหนุนเราไอขายอุปกรณ์นะ ก็จะมีตัวเคส rig ตัวนี้ที่ไอเอาไปใช้มาจากการเลือกตัวที่คิดว่าดีที่สุดแล้วในการที่จะเอามาสวมใส่กับ iPhone 15 Pro Max ของใหม่ของเรา คิดว่ามันสมบุกสมบัน แล้วก็จับกระชับมือควบคุม แล้วฟังก์ชันต่างๆของมันเนี่ยตอบโจทย์ทุกอย่างเลย ก็จะเป็นตัวนี้ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ ถ้าพูดถึงไมโครโฟนมันก็ใช้ได้ทุกรุ่นแหละที่เป็นพอร์ต Type C ไม่ว่าจะเป็นไมค์ wireless หรือไมค์ shotgun นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูแล้วก็อุดหนุนกันได้นะ ถ้าเกิดชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าเกิดว่ารักก็ซื้อของของไอด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ